รามเกียรติ์ตอนที่ 74 นางลอย เมื่อทศกัณฐ์เหาะกลับถึงนครลงกาแล้วจึงได้ขึ้นปราสาทไป ยามเมื่อเอนกายลงนอนทศกัณฐ์ก็ยกมือขึ้นก่ายหน้าผาก ในจิตคิดแค้นจนแน่นอก
เสียดายจริงๆ เราอุตส่าห์แปลงกายไปหมายว่าจะตัดสงครามมิให้ลุกลามมาได้ แต่ก็มิสมดังใจคิดจะใช้อุบายแก้ไขไฉนดีหนอ อันศึกกับมนุษย์ผู้นี้ใหญ่หลวงนัก เห็นที่จะล่วงมาถึงพระนครเป็นแน่ ด้วยโยธาวานรเหล่านั้นล้วนมีฤทธิ์ไกร เผ่าพงพระทินกรนั้นขึ้นชื่อลือหานนักอีกทั้งพิเภกผู้ทรยศไปอยู่ฝ่ายมนุษย์ สิ่งใดที่เจ้าพิเภกรู้ก็คงได้บอกศัตรูไปจนหมดสิ้น มองไปทางใดก็ยากใจไปเสียหมด
ทศกัณฐ์แสนจะทุกข์ใจ ผุดลุกผุดนั่งไม่เป็นอันหลับอันนอนจนกระทั่งเช้าวันใหม่ จึงคิดขึ้นได้ว่า
อันศึกครั้งนี้เริ่มต้นที่ความเสน่หานี่นะ ดีละครานี้เราจะส่งนางเบญกายไป คอยดูซิว่าจะยอมเลิกทัพกลับไปหรือไม่
คิดแล้วจึงได้เสด็จทรงส่งน้ำแต่งองค์แล้วเสด็จออกท้องพระโรง
ให้ใครไปตามเบญกายหลานรักร่วมชีวีของข้าให้ขึ้นมาที่โรงพระคันทีสิ
เมื่อนางเบญกายได้รู้ว่าพญาทศกัณฐ์ให้เข้าเฝ้าก็ตกใจจนหน้าซีด พระองค์ให้หาด้วยเหตุใด ร้ายหรือดีกันนี่
หม่อมฉันมิอาจทราบได้เพคะ โปรดรีบไปเข้าเฝ้าเถิด
เมื่อไปถึงนางเบญกายก็ถวายบังคมแล้วหมอบเฝ้าอยู่มิได้เงยหน้าเพราะกลัวจนแทบจะสิ้นชีวิต
เบญกายหลานรักของลุงเอ๋ยอนิจจาด้วยเวรกรรมแต่หนหลังจึงบันดาลให้ลุงนี้โกรธพ่อของหลานพิเภกน้องผู้ร่วมสายโลหิตของลุงพ่อเจ้านั้นมิได้ทำผิดแต่ก็ต้องโทษริบราชและขับเสียจากนครจนต้องไปรับใช้ศัตรู มาบัดนี้ลุงนั้นหายโกรธและคิดถึงจนร้อนใจสงสารเป็นพันทวีแต่ก็มิรู้จักทำประการใดด้วยพ่อของหลานนั้นไปเข้ากับฝ่ายตรงข้ามลุงนี้สุดคิดที่จะรับกลับมาได้ลุงจึงได้เรียกหลานมาเพื่อหวังให้เจ้าแปลงเป็นนางสีดาแล้วหลานรักเจ้าจงทำเป็นตายลอยน้ำไปที่ชายหาดฉนวนประจำท่าแม้นพระรามได้เห็นก็จะคิดว่านางสีดานั้นตายเสียแล้วเห็นจะโศกเศร้าถึงสิ้นชีพสังขารอีกทั้งบริวารวานรก็จะได้แตกฉานแยกย้ายกันไปเสียหากแม้นทำสำเร็จหนาเจ้าเมื่อกลับมาแล้วลุงจะแบ่งสมบัติให้ อีกทั้งพ่อของหลานก็จะได้คืนนครอีกด้วย
นางเบญกายได้ฟังก็เหมือนถูกใครมาฟัน ตัดแขนตัดศีรษะ นางกราบทูลเจ้ากรุงลงกาว่า ตัวข้าบาทนี้เป็นสตรีจักให้ไปลวงศัตรูประหนึ่งสิ้นไร้ซึ่งบุรุษแล้วทั้งนครลงกาดังนั้นข้าบาทนี้ก็จนใจเพคะจักให้ข้าด้านหน้าฝ่าไปกระไรได้หรือเพคะ โยธาวานอนมากมายเช่นนั้นล้วนเป็นชายทั้งสิ้นจักชั่วจักดีแม้ไม่มีผู้ใดรู้เห็นแต่ก็จักเป็นรากินไม่รู้หายแก่ตนให้ออกไปเช่นนั้นข้าบาทนี้คงมิพ้นความตายอย่าหมายว่าจะรอดคืนมา
แก้วตาของลุง เจ้าอย่าได้ประหวั่นพรั่นใจไป ทหารวานรพวกนั้นเป็นเดียรฉานจะมารู้แผนการของเราได้อย่างไรกัน พวกนั้นจะทำกระไรเจ้าได้ อย่ากังวลไปหลานรัก เจ้านี้มีปรีชาว่องไว เป็นหญิงนี่จักชนะชายได้ก็ด้วยอุบายอันชาญฉลาดเช่นนี้แล ไม่ต้องไปกลัวพวกศัตรูดอกเจ้าไปเถิดหลานแล้วเจ้าจักได้สิ่งที่เจ้าปรารถนา
นางเบญกายนั้นคิดคำนึงว่าขืนเราขัดพระบัญชาก็ไม่แคล้วต้องโทษถึงชีวิตเป็นแน่โธ่เอ้ยสุดจะคิดแล้วนางจึงได้ทูลทศกัณฐ์ไปว่าขอพระองค์ทรงโปรดเถิดเพคะอย่าได้เห็นเป็นการขัดพระบัญชาเลยข้าบาทนี้ไม่เคยเห็นนางสีดาหากจะให้นิมิตกายก็จะผิดรูปทรงไม่เหมือนนางอันเป็นที่เสน่หาของพระองค์ได้เพลานี้ข้าบาทขอถวายบังคมลาไปดูตัวนางสีดาเสียก่อนเพคะพญายักษ์ได้ยินเช่นนั้นก็แสนจะดีใจลูบหลังลูบไหล่นางเบญกายพลางร้องสั่งว่า
ให้ใครไปบอกท่านเสนาทีว่าให้เตรียมราชรถทรงมาคอยรับเสด็จหลานรักของข้ายังที่เกยมณีรจนาและจัดพลอสูรผู้ติดตามไว้ให้พร้อม
เมื่อการเตรียมขบวนแล้วเสร็จนางเบญกายจึงได้ถวายบังคมลาลงจากปราสาทมาชำระองค์และทรงเครื่องอย่างงดงามแล้วนางจึงเสด็จไปขึ้นรถทรงพร้อมด้วยนางสนมกำนันจากนั้นจึงได้เคลื่อนขบวนออกจากนครลงกาไปยังอุทยาน เมื่อไปถึงอุทยานนางจึงลงจากราชรถมุกดาหารแล้วเข้าไปกราบนางตรีชาดาผู้เป็นมารดายังที่พักของนางนางเบญกายกอดพระมารดาแล้วซบหน้าสะอื้นให้นางตรีชดานั้นก็ลูบหลังลูบไหล่แล้วกอดธิดาของนางเอาไว้เพิ่งได้เห็นหน้าลูกวันนี้เอง แม่คิดว่าเราจะไม่ได้พบกันเสียแล้วสองแม่ลูกนั้นกอดกันร้องไห้แล้วนางเบญกายจึงได้แจ้งแก่มารดาว่าบัดนี้พญาทศกัณฐ์มีบัญชาให้ลูกนิมิตกายให้เหมือนนางสีดา และแกล้งทำเป็นตายลอยน้ำไปที่ท่าสงสนานของพระรามและพระลักษณ์เพื่อหลวงทั้งสองพระองค์นั่น เสด็จแม่เพคะ ลูกนั้นจนใจที่จะขัดพระบัญชา กลัวจะต้องอาญา มีถูกตีก็อาจถูกสังหารเพคะ อนิจจาลูกเอ๋ย นี่มันเคราะห์ซ้ำกรรมซัดกระไรกันนี่ พ่อเจ้าต้องมาจากไปจะเป็นตายฉันใดก็ไม่รู้ได้ จนตัวแม่นี้มีแต่ทนทุกข์หาความสุขไม่ได้เลย แม่นั้นเหลียวไปทางไหนก็มิเห็นใคร แม่เหลือแต่เพียงเจ้าเท่านั้นดวงชีวันของแม่ พญายักษ์หนอ ขับพ่อเจ้าไปแล้วยังไม่หนำนี่ยังจะส่งลูกของเราไปตายอีกเสียด้วย นางตรีชดานั้นร้องไห้แทบขาดใจ เสด็จแม่เพคะ อันเกิดมาในภพทั้งหลาย ล้วนมีความตายเป็นเบื้องหน้าด้วยกันทั้งนั้น หากเป็นเวรเป็นกรรมลูกก็จะสู้ต่อไปจนกว่าจะสิ้นชีวันเพคะ ลูกนั้นขอให้เสด็จแม่ทรงอยู่ดีมีสุขอย่าได้ทุกข์ร้อนโศกเศร้าพระทัยเลยนะเพคะแล้วนางเบญกายจึงได้ลาพระมารดาออกมายังพลับพลาของนางสีดา นางเบญกายกราบนางสีดาแล้วแซงทำเป็นร้องห่มร้องไห้ทำให้นางสีดาแปลกพระทัยยิ่งนักจึงได้ถามว่าเจ้านี้มีนามกรใด รูปร่างหน้าตาก็แน่งน้อยโสภาเจ้าทุกข์ร้อนด้วยสิ่งใดหรือจึงได้ร้องไห้ และเจ้าเข้ามาหาเราด้วยเหตุอันใดตัวข้าบาทมีนามว่าเบญกายเพคะ ข้านี้เป็นธิดาของนางตรีชดา พญาทศกัณฐ์นั้นขับพิเภกบิดาของข้าออกจากนคร พญาทศกัณฐ์นั้นน่าจะงวยมรณาไปเสีย องค์สีดาเพคะ บิดาของข้าบาทนั้นได้ไปเป็นข้าของพระรามและด้วยพระกรุณาของพระองค์บิดาของข้าบาทจึงอยู่ดีมีสุขตัวข้าผู้เป็นธิดาจึงได้ขอภักดีต่อพระมเหสี ข้าบาทนี้ได้ลอบออกมาด้วยหวังที่จะฝากชีวีไว้กับพระองค์ จะขอพึ่งยุคลบาทของพระมเหสีต่อไปในเบื้องหน้าเพคะนางเบญกายพูดพลางก็ลอบสังเกตรูปร่างหน้าตาของนางสีดาไปพลางจนกระทั่งนางจำได้ขึ้นใจแล้วจึงได้ทูลลานางสีดาออกมาขึ้นราชรถกลับคืนสู่นครลงกา เมื่อไปถึงที่เกยนางจึงได้นิมิตกายเป็นนางสีดาอรชรงดงามราวกับเทพเลขา งามดั่งนางอัปสรสวรรค์ แล้วนางจึงแหวกม่านลงจากราชรถไปเข้าเฝ้าพญาทศกัณฐ์ทศกัณฐ์ได้เห็นเข้าก็คิดว่าเป็นนางสีดา ความเสน่หานั้นปะทุขึ้นจนไม่อาจนั่งอยู่กับที่ได้ ทศกัณฐ์รีบลุกขึ้นจากแท่นแก้วมณีออกมารับนางสีดา
โอ้ยอดพิสมัยของพี่เชิญเชิญแก้วตาเชิญมานั่งที่อาจนี้เถิดพี่นี้จะถนอมกล่อมเลี้ยงมิให้ต้องอนาทรร้อนใจแม้สักนาที
นางเบญกายนั้นรู้ว่าพญายักษ์หลงรูปนิมิตนางสีดา จึงได้ถวายบังคมแล้วเอ่ยว่า ขอพระองค์ทรงโปรด ข้าบาทคือเบญกายไม่ใช่นางสีดาเพคะ
ว่าใยชะนี้เล่าเจ้าพี่นี้คิดถึงเจ้าทุกเวลาดังอกจะแตกเสียแล้วสงสารกันบ้างเถิดน้องรักพี่นี้ทนทุกข์ทเวทมาช้านานนักแล้ว
ว่าแล้วก็จูงมือนางแปลงขึ้นแท่นทรง แล้วช้อนนางแปลงขึ้นนั่งบนตัก เวียนจูบพักพลางพร่ำว่า
พี่จะตั้งเจ้าไว้ให้เป็นเอกให้ร่วมเสวตฉัตรให้อยู่เหนือทุกนางมิต้องอนาทรร้อนใจดอกเจ้าพี่จะทนุถนอมเจ้าเป็นอย่างดีอย่าได้ไปอาลัยพระรามสามีเจ้าเลยหนา
นางเบญกายนั้นปัดมือทศกัณฐ์ออกแล้วทรุดลงจากตักด้วยความอับอายเป็นอันมาก แล้วรูปนิมิตนั้นก็หายไป นางเบญกายกลับคืนร่างเดิมก้มหมอบนิ่งอยู่ พอทศกัณฐ์เห็นว่าเป็นหลานสาวจึงได้เก้อไป ไม่กล้าที่จะมองหน้า
อ้าวเอ้ยอันนี้จ้าลุงต้องขอขมาเจ้าด้วยนะหลานรักลุงคิดว่าเป็นสีดาจะเหมือนมากดีละทีนี้พระรามและพระลักษณ์เห็นจักสิ้นชีพชีวีเป็นแน่ หลานรักเจ้าจงรีบไปก่อนพระอาทิตย์ขึ้นเถิดเสร็จงานแล้วก็จงเร่งคืนมาลุงนี้จะคอยท่าเจ้าอยู่ที่นี่
แล้วนางเบญกายจึงได้เหาะข้ามมหาสมุทรมาจนถึงริมน้ำที่ตั้งกองทัพของพระราม นางนั้นกำบังกายหลังต้นไทรใหญ่ใบหนา จากนั้นจึงร่ายเวทนิมิตกายเป็นนางสีดา ทำเป็นตายลอยน้ำมา รวดเร็วประดุจลมพัด ครั้นลอยมาจนถึงที่ฉนวนลงสงของพระราม นางจึงเข้าไปเกยอยู่ที่หาดทรายริมน้ำ ทางฝ่ายพระรามนั้นก็ผุดลุกผุดนั่งไม่ได้หลับไม่ได้นอนอยู่ทั้งคืนด้วยกังวลถึงนางสีดา สีดาเอ๋ยป่านชะนี้น้องพี่จักเป็นไฉน ครั้งก่อนที่เจ้าจะปลิดชีพตน หากไม่ได้หนุมานช่วยไว้ทันท่วงทีแล้ว คงไม่แคล้วต้องอาสันแต่ถึงอย่างไรเจ้าก็ยังอยู่ในมือมารพี่นี้จึงหวั่นใจนักจนกระทั่งดวงอาทิตย์ไขแสงในเช้าวันใหม่ พระรามจึงได้บ้วนปากล้างหน้า แล้วชวนพระลักษณ์เสด็จไปส่งน้ำ โดยมีทหารวานรเสด็จตามไปด้วย เมื่อถึงริมน้ำพระรามได้เหลือบไปเห็นหญิงงามรูปร่างหน้าตาเหมือนนางสีดา พระรามนั้นจึงได้วิ่งเข้าไปหาอย่างตกใจเป็นที่สุด ส่งช้อนศีรษะนางขึ้นวางบนตัก สีดา สีดาน้องของพี่พระรามนั้นแทบขาดใจสะอื้นให้จนตัวโยน พลางร้องเรียกพระลักษณ์ เจ้าลักษณ์เจ้าลักษณ์น้องรักของพี่ สีดาสิ้นเสียแล้ว นางสิ้นเสียแล้วในแม่น้ำแห่งนี้ พระลักษณ์พิจดูก็คิดว่านี่คือนางสีดา จึงได้ซบหน้าลงร้องไห้ พระรามรำพันว่าโธ่สีดาเอ๋ยไฉนเลยมาม้วยอาสันพี่ก็ให้คนไปส่งข่าวแล้วว่าจะยกทัพไปทำสงคราม เจ้าสุดแค้นแสนทเวศหรือไฉนจึงมิครองชีวีไว้รอพี่ หรืออสุรีทศกัณฐ์จักสังหารน้องพี่ด้วยโกรธที่หนุมานสังหารสหัสกุมารและเผานครลงกาโธ่เจ้ามาสิ้นชีพดังนี้แล้วพี่กับพระอนุชาจะทำศึกไปทำไม ครั้นจักคืนนครไตรโลกก็จักหมิ่นเอาได้ พี่นี่ขอตายเสียดีกว่า ให้กองไฟเผาร่างจนมอดไหม้ไปพร้อมกับเจ้า แล้วทั้งสองพระองค์จึงได้ซบหน้าร้องไห้จนสลบไป เหล่าเสนาวานรที่ติดตามมาพากันตกอกตกใจเศร้าโศกอาลัยเสียงดังไปทั้งคุ้งน้ำพระรามและพระลักษณ์แว่วเสียงทหารวานรจึงได้ฟื้นคืนสติขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งพร้อมกับความโกรธที่มีให้แก่หนุมาน หนุมานท่านนี้ล่วงคำสั่งของเราจนทำให้พญายักษ์กริ้วถึงสังหารนางสีดาเสียแล้วท่านจักว่าประการใดหนุมานรีบทูลว่าข้าบาทนั้นเห็นว่ารูปนี้ดูประหลาดนักไม่น่าใช่องค์สีดาเห็นจักเป็นอุบายยักษ์แปลงมามิให้พระองค์ข้ามไปเมืองลงกาพระเจ้าข้าพระรามได้ฟังก็ยิ่งกริ้วลุกขึ้นกระทืบบาทตวาดเสียงดังดุจฟ้าผ่าจักมิใช่ได้อย่างไรหนุมานพิจดูอย่างไรก็ใช่อีกทั้งผ้าสบายทรงและธรรมรงค์ที่ท่านนำไปถวายก็ติดอยู่ที่กายของนางท่านดูสิว่าใช่หรือไม่ขอพระองค์ทรงโปรดเหมือนองค์สีดาและมีของสำคัญก็จริงอยู่พระเจ้าค่ะแต่อันว่าธรรมดาสัตว์เมื่อสิ้นชีวิตก็ต้องเน่าพองแต่ศพนี้ไม่มีกลิ่นแล้วจะลอยน้ำมานั้นข้าบาทเห็นผิดไปพระเจ้าค่ะอีกทั้งพลับพลาของพระองค์นั้นก็ตั้งอยู่เหนือนครลงกาเหตุไฉนศพนี้จึงได้ลอยทวนน้ำขึ้นมาได้เล่าพระเจ้าค่ะ ข้าบาทขอให้เอาขึ้นบนกองไฟพิสูจน์ให้เห็นประจักษ์ตาหากแม้นเป็นรูปอุบายจะทนเพลิงร้อนแรงมิได้แต่หากเป็นองค์เทวีสีดาจริงๆก็จะมอดไหม้ไปกับเปลวเพลิงและหากเป็นเช่นนั้นก็ขอพระองค์ทรงประหารข้าบาทผู้ล่วงพระบัญชาให้ตายตกตามกันไปด้วยเถิดพระเจ้าข้าพระรามได้ฟังเหตุผลของหนุมานจึงได้พิจารณาศพนางสีดาอีกครั้งหนึ่งตั้งแต่ศีรษะจรดปลายเท้าจึงได้เห็นผิดประหลาดเหมือนที่หนุมานพูดเอาเถิดลองทำตามที่หนุมานว่าพวกท่านทั้งหลายจงเร่งช่วยกันจุดไฟเผาดูให้รู้ว่าร้ายหรือดีเหล่าทหารวานรจึงช่วยกันขนฟืนมาโยนไว้เป็นกองใหญ่จากนั้นหนุมานจึงได้ให้ทหารส่วนหนึ่งล้อมกองไฟเอาไว้อีกส่วนหนึ่งก็ให้ยกศพที่ลอยมาเกยตื้นวางลงกลางกองเพลิงนางเบญกายนั้นต้องเพลิงแสบร้อนไปทั้งกาย โอ้ยร้อนจนทนไม่ไหวแล้วเมื่อร้อนจนทนไม่ได้นางจึงได้พรางตัวในควันไฟแล้วเหาะหนีขึ้นฟ้าไปอย่างรวดเร็ว หนุมานเห็นก็โมโหจนตัวสั่นกวัดแกว่งตรีเพชรแล้วเหาะตามไปจิกเอาผมนางลากกลับลงมาแล้วนำตัวไปถวายพระรามพระรามดีใจมากที่ศพนั้นไม่ใช่นางสีดาเมื่อคลายเศร้าความโกรธก็เข้ามาแทนที่พระรามกระทืบบาทตรัสว่าเมเมดูดูนางคนชั่วบังอาจทำได้ถึงเพียงนี้พญาสุครีพท่านจงนำนางผู้นี้ไปเฆี่ยนตีสอบมาให้ได้ว่าเรื่องราวเป็นเช่นไรแล้วพระรามและพระลักษณ์จึงได้เสด็จกลับมายังพลับพลาโดยมีสุครีพผูกคอนางเบญกายแล้วพาเดินตามพระรามกลับไปยังพลับพลาด้วย
ราชรถมาจากคำว่าราชาตามด้วยคำว่ารถนะคะ แปลว่าพาหนะแห่งพระราชาค่ะ เป็นเครื่องประกอบอิสริยยศนะคะสำหรับลำดับชั้นพระราชโอรสและพระราชธิดาขึ้นไป นางเบญกายนี้จัดอยู่ในลำดับชั้นหลานค่ะ การที่ทศกัณฐ์อนุญาตให้ใช้ราชรถนี่ถือว่าง้อนางเบญกายมากๆเลยนะคะ โอ้มากเลยค่ะ เพื่อที่จะให้ไปทำภารกิจให้ อย่าลืมช่วยกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจและเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะคะ แล้วพบกับมีเรื่องเล่าได้ใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ